สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดรูปเหมือนปั๊มลอยองค์รุ่นหนึ่งของวัดห้วยมงคล ออกมาปีพ.ศ. 2555 นำให้ท่านได้ดูชมนะครับความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระ ขยายภาพขึ้นมาถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับรูปเหมือนปั๊มเลยก็จะมองเห็นรายละเอียดนะครับ ความคมชัดของพิมพ์พระในแต่ละมุมแต่ละด้านนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ สำหรับรูปเหมือนปั๊มร้อยองค์รุ่นหนึ่งนะครับ ที่ทางวัดห้วยมงคลได้จัดสร้างก็จะมีด้วยกัน4เนื้อนะครับ ก็จะมีเนื้อทองแดง เนื้อทองเหลือง เนื้ออัปปาก้า แล้วก็เนื้อนวะนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสนำเอาเนื้อทองแดงนำไปให้ได้ดูชมนะครับ ที่ด้านหน้าของรูปเหมือนสังเกตที่บริเวณฐานด้านล่างก็จะมีข้อความตรงศิลบุหลวงพ่อทวดนะครับ มองไปพิจารณาไปก็จะมีสมาธินะครับอยู่ที่องค์พระ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ แต่ละคนนั้นก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ ที่บริเวณฐานด้านล่างก็จะมีข้อความตรงสื่อระบุนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ สำหรับ รูปเหมือนปั๊มละองค์นะครับ ก็จะมีการต่อโค้ดไว้ที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ สังเกตลักษณะของโค้ดความคมชัด ของโค้ดที่ตอกลงไปพระตนก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไปนะครับ สังเกตทางด้านซ้ายของท่านผู้ชมก็จะมีโค้ดตัวย่อหมคในวงกลมนะฮะ ที่ด้านบนก็จะมีโค้ดดอกบัว2ดอก แล้วก็ระหว่างโค้ดดอกบัวก็จะมีข้อความตรงเสียระบุวัดห้วยมงคล ที่บริเวณด้านล่างก็จะมีโค้ดพัดนะครับ2โค้ดระหว่างโค้ดพัดก็จะเป็นเลข5นะครับ3ตัว ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2555 นะครับ ทางด้านขวาของท่านผู้ชมก็จะเป็นโค้ดดอกจันนะฮะ ความคมชัดของโค้ดที่ตอกลงไปนะฮะ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำเอา พระนะครับ2องค์นำท่านได้ดูชมนะฮะ สำหรับองค์นี้ก็จะเป็น องค์แรกนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะฮะ องค์ที่2ครับ เนื้อเดียวกันนะครับ ก็เป็น รูปเหมือนปั๊มรุ่นหนึ่งนะครับเนื้อทองแดง ขยายภาพขึ้นมานะ ก็จะมาดูลักษณะของ โคดที่ตอกไว้ที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ รายละเอียดแต่ละมุมแต่ละก็จะมีความคมชัดนะครับ ลักษณะของ รอยตัดที่บริเวณขอบด้านข้างนะครับ ลักษณะความคมชัดของโคดแล้วก็ ตำแหน่งที่ตอกลงไปนะครับพระแต่ละก็จะมี ตำแหน่งที่ตอกลงไปนะครับ ลักษณะของโคดนะฮะ ก็เป็นการ ใช้เวลาว่างๆครับนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเพื่อเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ละคนนั้นก็ชื่นชอบ เนื้อโลหะแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหน้าแล้วก็รายละเอียดที่บริเวณขอบนะครับ รายละเอียดที่ บริเวณด้านหลังของรูปเหมือนปั๊มนะครับ ก็จะมาดูลักษณะของ โคดนะครับความคมชัดที่ ตอกลงไปนะครับ ก็จะเป็น โคดที่ตอกลงไปที่ ใต้ฐานขององค์พระสำหรับ เนื้อโลหะทองแดงนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับรายละเอียดของ พิมพ์พระแล้วก็ลักษณะของโคดที่ตอกลงไปที่บริเวณใต้ฐานขององค์พระนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาดูมาชมพระหลวงพ่อทวดรูปเหมือนปั๊มลอยองค์รุ่นหนึ่งของวัดห้วยมงคลครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำเอาเนื้อโลหะทองแดงนำให้ท่านได้ดูชมนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ